ได้ข่าวว่าไอเด็กบ้านนี้ มันมาแอบชอบลูกสาวเรา มึงคิดได้ยังไง ไม่ดูฐานะเลย ว่ามันต่างกัน เอาบุกถึงบ้านมัน ให้มันรู้กันไป ไอ้หนุ่ม
อะไรครับ
ได้ข่าวว่ามึงมาแอบชอบลูกสาวกูเหรอ
ใช่ครับ
มึงไม่คิดจะดูฐานะมึงเองเลยเหรอฮะ ว่ามึงควรจะอยู่ฐานะตรงไหน ฐานะอย่างมึงอ่ะชอบลูกสาวกูไม่ได้หรอก เพราะว่าอะไรรู้ไหมมึงมันจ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 น
ฉันมันจนเธอรับได้ไหมเครอนคือไรไม่ได้เคเบน
เอาใหม่ดิอ้าว
น้ำอุ่นฉันไม่เคยเห็นน้ำบ้านฉันเย็นนี่ตายฉันไม่มีหรอกคอใส่ทองมีแต่ใส่สิ้นล่วงพอเข้ามัดให้เป็นแฟนกันเธอจะรับได้ไหม
มันต้องเอา
ไปไหนมาไหนเธอบัดสีใครไหมกับชายอย่างฉัน